บันทึกจุฬาสถาน นับแต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จพระราชดำเนินมาวางศิลาพระฤกษ์ ตึกบัญชาการ ในวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งถือเป็นอาคารหลังแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น นับได้ว่ามหาวิทยาลัยแห่งแรกของสยามประเทศได้หยั่งรากลงแล้วตั้งแต่บัดนั้น ต่อมากิจการของมหาวิทยาลัยขยายตัวเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา อาคารและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ก่อเกิดตามมาเป็นลำดับ รูปแบบอาคารและการก่อสร้างที่งดงามตามยุคสมัยเหล่านี้ จึงเป็นถาวรวัตถุที่มีคุณค่ายิ่งทางสถาปัตยกรรมไทย และสถาปัตยกรรมร่วมสมัย เป็นสถานที่เก็บบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และพัฒนาการแห่งการอุดมศึกษาไทยไปพร้อมกัน บันทึกจุฬาสถาน ได้รวบรวมภาพถ่ายอาคารสำคัญ อาคารเก่าแก่ของมหาวิทยาลัย ที่ก่อสร้างไว้ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอาคารสถานที่สำคัญสำคัญ ซึ่งสร้างขึ้นในช่วงหลัง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดความทรงจำ คุณค่า ความสำคัญ และพัฒนาการของสถาปัตยกรรมในพื้นที่มหาวิทยาลัย โดยสิ่งก่อสร้างที่เป็นถาวรวัตถุจัดเป็นกลุ่ม อาคารอนุรักษ์ ซึ่งมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการซ่อมอนุรักษ์ให้มีความงดงาม และมีประโยชน์ใช้สอยได้เป็นอย่างดีมาจนถึงปัจจุบัน อีกกลุ่มหนึ่งคือ ภาพถ่าย อาคารสถานที่ในความทรงจำของชาวจุฬา ซึ่งปัจจุบันถูกรื้อถอนปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยไปแล้ว เพื่อประโยชน์อื่นตามความเหมาะสมกับยุคสมัย นอกจากนี้ยังมีอาคารอนุรักษ์ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด โดยอยู่ในความรับผิดชอบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกสองแห่ง ภาพถ่ายอาคารสถานที่เมื่อครั้งอดีตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะทำหน้าที่สื่อสาร ส่งต่อเรื่องราว คุณค่า และความสำคัญ ให้ผู้ที่เคยมีโอกาสได้ใช้ประโยชน์อาคารสถานที่สำคัญเหล่านั้น ได้ร่วมรำลึกความหลัง อีกทั้งให้ผู้คนรุ่นหลังได้รับรู้ร่วมภาคภูมิใจ และศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏอยู่ในภาพถ่าย อันเป็นเครื่องสะท้อนประวัติ พัฒนาการ และความรุ่งเรืองของสถานศึกษาแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี กลุ่มอาคารอนุรักษ์ กลุ่มอาคารเทวาลัย ประกอบด้วยอาคารทรงไทยสองอาคาร คืออาคารมหาจุฬาลงกรณ์และอาคารมหาวชิราวุธ ถือเป็นกลุ่มอาคารสำคัญ เนื่องจากอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เป็นอาคารบัญชาการหลังแรกที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาพระฤกษ์เมื่อวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ก่อสร้างแล้วเสร็จพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ส่วนอาคารมหาวชิราวุธ ก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทั้งสองอาคารถือเป็นอาคารอนุรักษ์ และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาคารมหาจุฬาลงกรณ์ ตึกบัญชาการ หรือตึกอักษรศาสตร์หนึ่ง เป็นอาคารบัญชาการและอาคารเรียนหลังแรกของคณะอักษรศาสตร์ อาคารมหาวชิราวุธ อาคารอักษรศาสตร์สอง สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นอาคารเรียนคณะอักษรศาสตร์ รูปแบบเหมือนอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ทุกประการ แต่ต่างกันที่หน้าจั่วเป็นกระจก เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานห้องโถงใต้หลังคา อาคารมหาจุฬาลงกรณ์และอาคารมหาวชิราวุธ เมื่อมองจากถนนอังรีดูนัง สถาปัตยกรรมอันงดงามของอาคารมหาจุฬาลงกรณ์มีต้นแบบจากศิลปะศรีสัชนาลัย เรือนพักของผู้บัญชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยได้ซ่อมแซมอาคารหลังเดิม ซึ่งเคยเป็นเรือนพักของผู้บัญชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่พระยาภรตราชา หม่อมหลวงทศทิศอิสระเสนา ผู้บัญชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคนที่สอง ซึ่งดำรงตำแหน่งระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อาคารชีววิทยาหนึ่งและเคมีสอง ตึกขาว สร้างขึ้นตามพระดำริสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และเป็นไปตามสัญญาระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ แล้วเสร็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถือเป็นอาคารหลังแรกของคณะวิทยาศาสตร์ และเป็นอาคารปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย ศาลาวิทยาศาสตร์ หรือตึกขาว เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ตึกขาวเป็นอาคารเรียนที่ใช้ในการสอนวิทยาศาสตร์พื้นฐาน สำหรับนิสิตคณะแพทยศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนวิชาทางวิทยาศาสตร์ ได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ในเวลาต่อมา ตึกจักรพงษ์ได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ ประทานเงินทุนในการก่อสร้าง เพื่อใช้เป็นสโมสรสถานแก่นิสิตจุฬา และเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงพระบิดาของพระองค์ คือสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ สร้างแล้วเสร็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าได้ใช้เป็นสโมสรสถานเรื่อยมา จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มหาวิทยาลัยได้มอบให้เป็นที่ทำการของหอประวัติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีการซ่อมแซม และเปิดใช้เป็นที่ทำการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันหอประวัติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนที่ชั้นหนึ่งและจัดแสดงนิทรรศการถาวร และสิ่งของทรงคุณค่าของมหาวิทยาลัยที่ชั้นสอง อาคารวิศวกรรมศาสตร์หนึ่ง หรือปราสาทแดง เป็นอาคารเรียนหลังแรกของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐสีน้ำตาลแดง ก่อสร้างแล้วเสร็จพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อมาได้สร้างอาคารวิศวกรรมศาสตร์สอง เป็นอาคารคู่แฝดของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ใช้เป็นอาคารเรียนของคณะมาจนถึงปัจจุบัน อาคารเคมีหนึ่ง สร้างขึ้นเป็นอาคารปฏิบัติการวิชาเคมีของคณะวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันมหาวิทยาลัยได้ใช้เป็นอาคารศิลปวัฒนธรรม หรือสถานที่ทำการของสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรม ทั้งยังเป็นสถานที่จัดแสดงดนตรีและนิทรรศการทางศิลปะด้วย หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระสาโรจน์รัตนนิมมาน สาโรจน์สุขยาง เป็นผู้ออกแบบ ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และซ่อมบำรุงครั้งใหญ่เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดเป็นอาคารสำคัญ และอาคารอนุรักษ์หลังหนึ่งของจุฬา ใช้เป็นสถานที่จัดงานสำคัญของมหาวิทยาลัย และพบปะสังสรรค์ชุมนุมของเหล่านิสิตหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในยุคแรก ช่วงประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้า ที่ยังมีบันไดภายนอกอยู่ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในยุคต่อมา ช่วงประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ถูกต่อเติมปรับปรุงใหม่ โดยรื้อบันไดภายนอกออก แล้วสร้างเป็นระเบียงแทน ภูมิทัศน์มุมสูง บริเวณหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อครั้งยังไม่ได้ก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ที่ต่อมาได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว อาคารสถาปัตยกรรมหนึ่ง สร้างแล้วเสร็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยมีนายลูเซียง คอปเป้ และนายศิววงศ์กุญชร ณ อยุธยาเป็นผู้ออกแบบ ในสมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา ทหารญี่ปุ่นใช้เป็นที่พักของกองกำลังทหาร คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ได้รับตึกคืน หลังจากที่กองกำลังสัมพันธมิตรถอนออกจากประเทศไทย อาคารจามจุรีหนึ่งและสอง หรืออาคารสำนักงานมหาวิทยาลัย เป็นอาคารที่สร้างเชื่อมต่อกัน โดยอาคารจามจุรีสอง สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ก่อนอาคารจามจุรีหนึ่ง ที่สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ อาคารจามจุรีหนึ่ง ขวา และอาคารจามจุรีสอง ซ้าย สร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการบริหารงานของมหาวิทยาลัยเป็นหลัก แต่ทั้งนี้อาคารจามจุรีหนึ่งก็เคยเป็นสถานที่เรียนของภาควิชาหนังสือพิมพ์ แผนกอิสระสื่อสารมวลชน และคณะรัฐศาสตร์ จากนั้นจึงใช้เป็นสำนักงานเลขาธิการ และปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งของสำนักงานมหาวิทยาลัย อาคารศิลปกรรมหนึ่ง สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และใช้เป็นอาคารเรียนของคณะเภสัชศาสตร์เรื่อยมา จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก คณะศิลปกรรมศาสตร์จึงได้ใช้อาคารหลังนี้จนถึงปัจจุบัน อาคารสำราญราชบริรักษ์ หรืออาคารรัฐศาสตร์หนึ่ง เป็นอาคารหน้าจั่วทรงไทย ออกแบบโดยอาจารย์รำไพ ญาตระมงคราน แล้วเสร็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ อาคารหลังนี้ใช้เป็นอาคารเรียนคณะรัฐศาสตร์หลังแรก และยังคงใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน กลุ่มอาคารชัยยศสมบัติ ประกอบด้วยอาคารชัยยศสมบัติ หนึ่ง สอง และ สาม อาคารหนึ่งแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ส่วนอาคาร สอง กับ สาม แล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ อาคารกลุ่มนี้ตั้งชื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระยาชัยยศสมบัติ เสริม กฤษณามระ คณบดีคนแรกของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี เรือนไม้ริมทะเล เคยใช้เป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนการสร้างอาศัยสถานและพระจุฑาทุตราชฐานในกาลต่อมา พระจุฑาทุตราชฐาน เกาะสีชัง สถาปนาขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญยิ่ง ด้วยเคยเป็นที่ประทับแปรพระราชฐานของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงหลายพระองค์ รวมทั้งเป็นสถานที่ประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ซึ่งพระราชทานเป็นชื่อพระราชฐานแห่งนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับเกียรติให้ทำนุบำรุงและดูแลรักษาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา และได้ปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์เชิงประวัติศาสตร์และท่องเที่ยว โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรือนวัฒนา สร้างเสร็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานชื่อเรือน ตามพระนามของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ซึ่งทรงบริจาคพระราชทรัพย์ในการก่อสร้าง เรือนผ่องศรี สร้างเสร็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานชื่อเรือน ตามพระนามของสมเด็จพระศรีพัชรินทรา บรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งทรงบริจาคพระราชทรัพย์ในการก่อสร้าง เรือนอภิรมย์ สร้างแล้วเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานชื่อเรือน ตามพระนามของพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรัตดา เรือนไทยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สร้างขึ้นในมงคลวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกรวมทั้งในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัย โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ลดารัตตกสิกร มอบทุนทรัพย์ประเดิมร่วมกับงบประมาณของมหาวิทยาลัย ออกแบบโดยรองศาสตราจารย์พินโยสุวรรณคีรี และอาจารย์เผ่าสุวรรณศักดิ์ศรี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานในพิธีขึ้นเรือนไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระตำหนักดาราภิรมย์ เป็นพระตำหนักของพระราชชายาเจ้าดารารัศมี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงใช้เป็นที่ประทับในช่วงบั้นปลายพระชนชีพ ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งได้ดำเนินการอนุรักษ์และจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สถานที่ในความทรงจำ หอพักเจ้าจอม เป็นหอพักนิสิตหญิงแห่งแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับเงินบริจาคจากเจ้าจอมสมบูรณ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่เดิมนั้น หอพักนี้ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกปทุมวันมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ก่อนที่จะถูกรื้อถอนเพื่อสร้างศูนย์การค้ามาบุญครองในเวลาต่อมา พื้นที่ก่อสร้างศูนย์การค้ามาบุญครองก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บริเวณสี่แยกปทุมวัน ถนนพระรามหนึ่ง ตัดถนนพญาไท เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มุมล่างซ้ายคือศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ ด้านขวาคือศูนย์การค้ามาบุญครองขณะกำลังก่อสร้าง และอาคารนิมิบุตร บรรยากาศตลาดสดสามย่าน ในอดีตตั้งอยู่บริเวณหัวมุมสี่แยกถนนพญาไทตัดกับถนนพระรามสี่ ก่อนย้ายไปยังที่ตั้งตลาดสามย่านในปัจจุบัน